และนี่คือ smartwatch อีกหนึ่งรุ่นที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆในปี 2025 นี้ เป็น smartwatch สุดคุ้มหน้าจอใหญ่โทรออกรับสายได้ มีโหมดกีฬาถึง 127 โหมด กันน้ำแบตอึดทนทานใช้งานได้เป็นเดือน ก้าวข้ามทุกขีดจำกัด วันนี้มาดูกันครับ smartwatch รุ่นนี้เป็นของแบรนด์ haylou รุ่น Runner กับราคาเพียงแค่หลักพันนิดๆเท่านั้น แต่ช่วง flash sale หรือโปรโมชั่นต่างๆเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถซื้อได้ในราคาเพียงแค่หลักร้อยไปปลายเท่านั้น ถือว่าคุ้มค่ามากๆ อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับที่มีมาให้เนี่ยก็จะมีคู่มือ สายเปลี่ยนนาฬิกาสีดำที่มีมาให้อีกหนึ่งเส้น ตัวนี้เป็นแบบซิลิโคน สายชาร์จแบบแถบแม่เหล็ก และตัว smartwatch HAYLOU Runner วัสดุตัวเรือนนาฬิกานะครับเป็นพลาสติกเกรดอย่างดี ขอบนาฬิกาสีเงินที่เห็นเป็นวัสดุโลหะ ด้านข้างจะมีปุ่มกด 2 ปุ่ม ปุ่มด้านบนจะเป็นแบบเม็ดมะยมสามารถหมุนได้ ปุ่มด้านล่างเป็นปุ่มกดเมนูลัด สามารถกดเข้าโหมดกีฬาได้ทันที ด้านหลังเป็นแผงเซ็นเซอร์แบบ optical รุ่นใหม่ที่สามารถติดตามสุขภาพได้อย่างแม่นยำ smartwatch รุ่นนี้นะครับจะมีลำโพงในตัว ซึ่งด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นรูลำโพง ซึ่งสามารถฟังเสียงได้อย่างชัดเจน ตัวเรือนนาฬิกามาพร้อมสายแบบผ้า ใส่สบาย ระบายอากาศได้ดี ขนาดความกว้างของสายนะครับอยู่ที่ 22 มม. นะครับ ตรงนี้เพื่อนๆสามารถหาซื้อเปลี่ยนในตลาดออนไลน์ได้ทั่วไปเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ผมจะแสดงวิธีการเปลี่ยนให้ดูว่ามันง่ายดายแค่ไหนนะครับ ซึ่งในตัวกล่องเองเนี่ยเขามีสายแถมให้เราอีกหนึ่งเส้น ก็คือสายซิลิโคนสีดำแบบนี้ครับ นี่ครับ เปลี่ยนง่ายๆแบบนี้เลย HAYLOU Runner รุ่นนี้นะครับ เป็นหน้าจอสัมผัสแบบ HD ขนาด 1.53 นิ้ว ถือว่าขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะครับเนี่ย สำหรับในส่วนของอายุการใช้งานของแบตเตอรี่เนี่ยในโหมดพื้นฐานเนี่ยใช้งานได้ยาวนานถึง 30 วันเลยนะครับ แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะใช้งานจริงๆนะครับ ให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า HAYLOU Fun ได้ทั้ง Android และ iOS หลังจากที่ทำการเชื่อมต่อเสร็จแล้ว ภายในแอปเนี่ยเราสามารถดูข้อมูลเชิงลึกต่างๆ ได้ ทั้งสุขภาพและกีฬา เพื่อนๆยังสามารถตั้งค่าการใช้งานต่างๆ รวมถึงการตั้งค่าการเตือน การเปิดการเตือนต่างๆ ได้ภายในแอปพลิเคชันได้เลย ภายในแอปพลิเคชันยังมี Watch Face ให้เราเลือกดาวน์โหลดการใช้งานนับร้อยแบบเลยนะครับ ตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมนะครับ สามารถดาวน์โหลดใช้งานได้แบบฟรีๆ ในส่วนตรงนี้นะครับ ผมก็เปลี่ยนสายให้เพื่อนได้ดูกันว่า พอเปลี่ยนสายเสร็จแล้วเนี่ยลักษณะมันจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะ ตรงนี้ก็ต้องลองดูนะครับว่าเพื่อนๆชอบสายสไตล์ลักษณะแบบไหน ความเปลี่ยนแปลงที่ผมรู้สึกได้กับตัว HAYLOU Runner ตัวนี้นะครับ ตอนแรกเนี่ยที่ผมถ่ายเนี่ยก็คืออยู่ในห้องใช่ไหมครับ แต่พอพามาออกนอกสถานที่แล้วเนี่ยเพื่อนๆลองดูสิครับ ด้วยความสว่างจากแสงภายนอกที่มีเต็มที่ และบรรยากาศที่ผมพามาเดินสวนแบบเนี้ยทำให้ตัว haylou เนี่ยเห็นชัดเจนมากขึ้น จะมองมุมไหนก็ดูสวยขึ้นอีกเยอะเลยครับเนี่ย วิธีการใช้งานก็ง่ายๆครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่มกดแล้วก็สามารถหมุนได้ด้วยนะครับ นี่ผมหมุนให้เพื่อนๆดูว่าเราสามารถเปลี่ยน watch face ได้จากตรงนี้เลย หรือเราจะแตะหน้าจอแล้วก็ปรับเปลี่ยน watch face ได้แบบนี้เช่นเดียวกันครับ กดปุ่มด้านบนหนึ่งครั้งก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยเข้าไปสู่โหมดการใช้งานต่างๆนะครับ ตรงนี้มีฟังก์ชันต่างๆเนี่ยให้เราเลือกใช้เยอะแยะมากมายเลยครับ ตรงนี้เพื่อนๆต้องลองดูนะครับ ในส่วนการตั้งค่าของตัวนาฬิกานะครับ เพื่อนๆสามารถปรับการตั้งค่าต่างๆเนี่ยได้จากตรงนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับความสว่าง การล็อกหน้าจอ การเลือกภาษา หรือจะรีเซ็ตหรือปิดเครื่องก็สามารถทำได้ในโหมดนี้เลยนะครับ เพื่อนๆดูสิครับ การทัชสกรีนหน้าจอเนี่ยดูไหลลื่นไม่สะดุดเลย ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว ปุ่มกดด้านล่างตรงนี้เป็นโหมดทางลัด สามารถเข้าโหมดกีฬาได้เลยทันทีนะครับ นาฬิกาเรือนนี้รองรับการใช้งานกีฬาเนี่ยถึง 127 รูปแบบกีฬาเลยครับ เพื่อนๆต้องการกีฬาแบบไหนเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถกดบวกเพิ่มเข้าไปในตัวของนาฬิกาได้เลยนะครับ แบบนี้ การปัดลงด้านล่างเป็นการดูเมนูลัดต่างๆ ให้เลือกใช้งาน การปัดขึ้นด้านบนดูข้อความเมสเสจต่างๆ การปัดไปทางขวาเป็นการดูข้อมูลรวมในแต่ละวัน และยังสามารถเข้าเมนูลัดต่างๆ ได้อีกด้วย การปัดไปด้านซ้ายเป็นการดูหน้าวิดเจ็ตของตัวนาฬิกา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวงแหวนสุขภาพ วัดอัตราการเต้นหัวใจ ดูอุณหภูมิ วัดสุขภาพการนอน รีโมทควบคุมเพลง วัดออกซิเจนในเลือด และยังวัดต่างๆได้อีกมากมาย หรือเราจะเพิ่มบวกเข้าไปก็ได้ ว่าอยากให้มีฟังก์ชันอะไรเพิ่มเข้าไปอีก ก็สามารถบวกเพิ่มได้แบบนี้เลย นี่ครับ แล้วก็เพื่อนๆลองมาดูอีกทีนึง เห็นไหมครับ สิ่งที่เราบวกเข้าไปเนี่ย มันก็จะเข้ามาเรียบร้อยแล้วครับ แบบนี้ นี่ปฏิทิน นี่ครับ ง่ายมากเลย haylou รุ่นนี้เป็นรุ่น runner ใช่ไหมครับ ผมก็เลยจะมาทดสอบการวิ่งให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าเป็นแบบไหน ก่อนที่จะไปวิ่งนะครับ มาดูหน้าปัดตัวนาฬิกาก่อนนะครับ ตัวหน้าปัดนาฬิกาเนี่ย ระหว่างที่เราวิ่งเนี่ย เราสามารถกดแตะดูข้อมูลให้เด่นชัดขึ้นนะครับ จะมีสีที่แตกต่างกันไป ในส่วนของอัตราการเต้นหัวใจเนี่ย ถ้าเราอยู่ในโซนไหนเนี่ย ไอ้สีน้ำเงินตัวนี้ก็จะเปลี่ยนสีตามโซนของหัวใจเราด้วยนะครับ อ๋อ ผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่านาฬิกาตัวนี้ไม่มี GPS ในตัวนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการให้มันเป็น GPS เนี่ย ต้องใช้คู่กับตัวแอปในโทรศัพท์มือถือนะครับต้องขออภัยเพื่อนๆจริงๆนะครับว่าเสียงหายใจผมดังไปหน่อย เพราะว่ามันเหนื่อยจริงๆครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าในส่วนของตรงอัตราการเต้นหัวใจเนี่ยที่เป็นสีแดงเนี่ยเหมือนที่ผมบอกครับว่ามันจะเปลี่ยนสีตามโซนของอัตราการเต้นหัวใจของเราด้วย หลังจากที่เราออกกำลังกายเสร็จแล้วนะครับ ตัวนาฬิกาเนี่ยก็จะบอกข้อมูลการออกกำลังกายของเราเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับว่าข้อมูลเนี่ยเป็นแบบไหนอย่างไรเนี่ยถือว่าละเอียดมากๆ แต่หากเพื่อนๆต้องการข้อมูลเชิงลึกกว่านี้ ก็สามารถเข้าไปดูในแอปพลิเคชันได้เลยครับ ในส่วนตรงนี้ผมจะทดสอบให้เพื่อนได้ดูว่าสามารถสู้แสงได้มากน้อยแค่ไหน เมื่อกี้ผมอยู่ในที่ร่มนะครับ แล้วก็เดินมาตรงกลางแดดจัดๆเนี่ยเพื่อนๆลองดูสิครับว่าเห็นชัดเจนตามที่เพื่อนต้องการหรือเปล่า นาฬิการุ่นนี้มีมาตรฐานการกันน้ำระดับ IP68 โดนเหงื่อ ล้างมือล้างหน้า โดนฝน แต่ไม่ควรสวมใส่ในขณะว่ายน้ำ อาบน้ำ หรือกิจกรรมทางน้ำที่มีความเร็วสูง ติดตามการวัดค่าสุขภาพได้อย่างแม่นยำ ไม่ว่าจะเป็นการวัดอัตราการเต้นหัวใจ วัดออกซิเจนในเลือด วัดค่าความเครียด และวัดสุขภาพอื่นๆ อีกมากมาย ตัวนาฬิการุ่นนี้นะครับ เป็น Bluetooth Calling ก็คือสามารถโทรออกรับสายได้ แบบนี้เลย เราจะโทรออกจากตัวนาฬิกาเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ พอหลังจากเชื่อมต่อบลูทูธเรียบร้อยแล้ว หรือเราจะรับสายโทรศัพท์จากคนที่โทรมาก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน
ตอนนี้คุณกำลังทดสอบอะไรอยู่คะ
ตอนนี้กำลังทดสอบลำโพงของตัวนาฬิกา HAYLOU อยู่
เป็นยังไงบ้างคะได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ
เสียงชัดเจนมาก เสียงที่ผมพูดตอบโต้ไปได้ยินเสียงชัดเจนไหม
ชัดเจนมากค่ะ
และนี่แหละครับ เพื่อนๆก็คงเห็นกันไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับสำหรับเจ้าตัวนาฬิกา HAYLOU Runner รุ่นนี้ว่าน่าใช้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร หากเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับ ก็สามารถดูตรงรายละเอียดด้านล่างของวิดีโอชุดนี้ได้เลยครับ ผมได้แปะลิงก์ร้านที่เป็น Official ของทางแบรนด์ haylou ไว้เรียบร้อยแล้วครับ รับรองว่าได้ของดีมีคุณภาพ มีการรับประกันอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง MBOX กล่องรีวิว ไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับการรับชม สวัสดีครับ